กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บุญรักษาธรรมะคุ้มครองท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในวงการพระพุทธศาสนา มีการพูดถึงเรื่องการตัดกรรม การสแกนกรรม และอื่นๆอีกมากมาย จริงๆแล้วคำว่ากรรมแปลว่าการกระทำ ซึ่งเป็นคำกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว คนโดยส่วนมากยังเข้าใจผิดว่า พอพูดถึงเรื่องกรรมแล้ว คือสิ่งที่ไม่ดี โชคร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ซึ่งไม่ถูกต้องเสียทั้งหมด การตัดกรรมหรือการสกัดกั้นกรรม เราสามารถจะทำได้ตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในจุลราหุโลวาทสูตร พระองค์ตรัสไว้ว่า ขณะที่เราจะพูดจะคิดจะทำอะไร ถ้าเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น หรือเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ขอให้เราอย่าคิดอย่าพูดอย่าทำ แต่ถ้าทำอะไรคิดอะไรพูดอะไร ถ้าเป็นไปเพื่อไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น หรือทั้งไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เราสามารถทำได้พูดได้คิดได้ ในขณะเดียวกัน ขณะที่เราลงมือทำพูดหรือคิด ถ้าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้น ไม่ดีเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนผู้อื่น ก็ขอให้เราหยุดพูดหยุดทำหยุดคิด ขณะที่เราลงมือทำพูดคิดอะไร ถ้าเป็นประโยชน์ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ก็ขอให้เราพูดคิดทำต่อไปได้ อันนี้ถือว่าเป็นการสกัดกั้นกรรมไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น แล้วก็ทำกรรมดี ไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจให้เกิดขึ้น ถือว่าเป็นกุศโลบายที่พระพุทธเจ้าท่านทรงวางไว้ให้ชาวพุทธนำไปปฏิบัติ ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญในธรรม